บ่มีหยังครับคลิปนี้ ต่อจากคลิปเก็บหมากเกาลัดครับ ไปเก็บผักครับ มาแต่เก็บเกาลัด ต่อกันเลย เก็บผักไปเฮ็ดกับข้าว มาดูสวนผักผมนะครับ สวนผักหรือสวนหญ้า จะพาไปเบิ่งสวนผักผมครับ โอ้ มีแต่ผักทั้งนั้นเลย เห็นไหมนี่ทุกคน เอ้ย เห็นไหมนี่สวนผักผมนี่ เห็นไหมนี่ ผักทั้งนั้นเลยนี่ กินได้บ่ได้บุ เอาไป พาเข้าสวนครับ พาเข้าสวนเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าว แต่หญ้าบ่ได้รักษา นี่ ผักอีตู่ เก็บผักไปเฮ็ดกับข้าว ผักอีตู่ไปหมกขี้ปลานะ หมกขี้ปลาครับ จะมาหมกขี้ปลา งามๆ ผักอีตู่ข้อยเห็นบ่นี่ เจ้า ปลูกผักกินเองครับ ปลูกผักกินเอง มีหลายผักอยู่ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง อันดับแรกเก็บผักอีตู่ก่อน ผมสิไปหมกขี้ปลา งามบ่ มันอยากเฒ่าแล้ว พอแล้วบ่ ใส่หลายๆ มันจั่งหอม แป๊บหนึ่งเด้อ ผมเก็บผักอีตู่ก่อน มาแต่เก็บเกาลัดครับ ต่อกันเลย เข้าสวนผัก มีคลิปลงโดนแล้ว ทำแต่งาน ไปถ่ายคลิปไว้ก่อน ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ผีบ้าผีบอข้อยนี่ละ มาให้อีแม่เบิ่ง ให้แม่ข้อยเบิ่ง พอละ ผักอีตู่ข้อย นี่ผักนี่ไปลวกจ้ำแจ่ว ใบหมากอึ หมากอึ บ้านข้อยเอิ้นหมากอึ หมากฟักทองนั่นแหละ ผักอีตู่ นี่สวนผักข้อยฮกฮก พามาเบิ่งมีหยังแหน่ อันนี้ใบงา อันนี้ใบงาสีม่วง เห็นบ่นี่ เกาหลีมันสิไปกินกับอันนั้น เนื้อย่าง หมูย่างเกาหลี ใบกะเพราข้อย เล็มจนเหี่ยน บ่ได้ไปซื้อครับ จะบ่ได้ซื้อเพิ่น มีสองต้นสามต้น บ่ได้รักษา เบิ่งนี่ มีแต่หญ้า เบิ่งนี่ สู่เจ้า เบิ่งนี่ หดน้ำมันซะก่อน รักษายังบ่มีเวลา ทำแต่งาน ดึก 2 ทุ่ม เขือเทศข้อย <laughs> ต้นมะเขือเทศข้อย โค้งละง่องอยู่ สองต้น ดอกไม้อีกเด้นี่ มันก็ตายละ มีอะไรบ้างนี่ สวนผักอีตู่ผมสองสามแถว อันนั้นผมลกไปแช่ไว้แล้ว มึงใบโหระพาก็ได้ จนเหี่ยน เหี่ยนหมดแล้ว โหระพาครับ โหระพา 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 สะระแหน่ ผมใส่สะระแหน่ ข่อยตายแล้วสะระแหน่ นี่ไงยังอยู่ เห็นไหมนี่ สะระแหน่นี่ สะระแหน่ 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 เดี๋ยว มันจะกินเนี่ย ยังได้อยู่ ยังพอได้อยู่ หอม มีต้นมะระ มีฮอดตะไคร้พุ้นเด้ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อันนี้มาดูโหระพาแล้ว เห็นบ่ งาม เหี่ยน เดี๋ยวจะเหี่ยน ผมบ่ได้บิดผู้เดียว หลายคนกิน เวียดก็กิน เวียดนามก็กิน ฟิลิปปินส์ก็กิน ต้นมะระครับ ดกดก นี่ มันกำลังใหญ่มาก ใหญ่นำบ่ทัน กินหลายคนคือกัน ฟิลิปปินส์ก็กินนำ หลายต้นนะครับ ผมบอก นี่ขาดบ่ได้ครับ ตะไคร้ ตะไคร้ก็เดี๋ยวแป๊บนึง บ่ สุมงามงาม ผมปลูกสองสุมตัว งามขนาดนี้ มีแต่หัวใหญ่ๆ เด้นี่ ดูนี่ หัวใหญ่ๆ นี่ ส่ำหัวข่อยอยู่แล้ว หัวข่อยแล้วบ่แม่นหัวอันอื่น ต้นมะระ มะระอำ ไป เอ๊ะ เจ็บ เตะเพียงวะ แตงก็มีครับ เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น ได้กินหลายๆ ดกดก หมากแตงนะ มันตายแล้วนี่ ต้นมะระต้นหนึ่งก็มีอยู่ กับหมากแตง มันตายแล้ว บ่ได้มาเบิ่งมัน หมากแตงตายแล้วต้นนี้ อู้ หมากใหญ่อะ หมากมะระหมากนี่ โอ้ย สวยงามมากลูก หลายๆ ครับ กำลังดก มึงดกดก ขนาดกินเลยนี่ อู้ เจ็บขนาด มึงนี่ครับ กำลังหมากก็มี เดี๋ยวมันก็ตายหนาวหมดเลยนี่ ดูนี่ เออ ยุง มันตามมาแต่หมาก ป่าหมากเกาลัด เดี๋ยวเก็บผักอีตู่ เก็บตะไคร้ไป หมกขี้ปลา ลวกผัก น้ำเจียว หมากแตงเครือข้อยนี่ตายแล้วเครือนี่ ต้นหมากแตงเครือนี่ ยังเครือเดียวนี่ยังบ่ตาย เครือนี่ บ่มีหยังครับ บ่มีหยังหลายครับ ปลูกส่ำนี้แหละ ปลูกส่ำที่กิน บ่ได้ปลูกหลาย บ่มีเวลารักษานำ ปลูกห้าหกอย่าง อย่างละต้นสองต้น นี่ยังบ่มีเวลารักษา เบิ่งนี่ เบิ่งหญ้านี่ ก็มีสวนน้อยๆ ข้อย สวนผักเกาหลี ในเกาหลี คลิปนี้พอส่ำนี้ครับ เก็บสวนผัก ปลูกผักกินเอง อะไรบ่ได้ปลูกก็ซื้อ ร้านไทยก็บ่อยู่ได้ไกลดอก ย่างปลูกเพื่อบ่ได้ออกไปทำแต่งาน คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ บ่มีหยัง เบิ่งให้ถ่ายเบิ่งสวนผักข้อย สวนหญ้าบ่แม่นสวนผัก พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย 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 จุบุ จุบุ จุบุ